แก่ข้าวจังหน่อยทุกคนเลย สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้มากินตำหอยแครงพี่น้องเอ้ยนี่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  อู้ตำหอยแครงเฮา ตำใส่ขนมจีนหรือว่าตำใส่ข้าวปุ้นบ้านเฮาเนาะทุกคน ผักอันนี้เป็นผัก ที่แก้มมื้อนี้ มามาทุกคน มากินตำน้ำเดียวบาดนี้ อื้อหือ เป็นตาแซ่บอยู่เลย บรรยากาศอยู่ทางนอกเนาะ มื้อนี้ลมอากาศลมๆเย็นๆหน่อยนึง อืม แซ่บ ตำหอยแครง มื้อนี้พิจุน ใส่มักพริกนะ มักพริกบด ก็เลยสีมันยังออกเป็นอันนี้แน่ทุกคนเลย อืม อืม หอย หอยแครง อืม โอ้โหเผ็ด เอาคำใหญ่ๆ ผัก หมกแตกเนาะ อืม บ่มีน้ำ น้ำแห้งบ่มีน้ำ แซ่บทุกคนเลย แซ่บหลายแซ่บหลาย หอยแครงน้อย หอยแครงบ่ใหญ่ อืม น้อยโพดหอยแครงครับ เห็ดคำใหญ่ๆ อืม หอย อืม อยากติดเว้ยหอยกะ หอยนั่นมันน่าจะดนเลยทุกคน มันก็เลยติด บ่มีน้ำสด เบิ่งเนาะ มีแต่หอย หอยก็มีแต่ มีแต่น้ำ มีแต่เปลือก <laughs> มื้อนี้เรามี แนวแก้ข่าวนี่นั่นก็คือ เบียร์ลาวอันนี้บ่มีสปอนเซอร์อิหยัง แก้ข่าวจังหน่อยทุกคนเลย นี่โอ้ เบียร์ลาว อืมคัก คักขนาด หอยแครงมีแต่หน่วยน้อยๆนะทุกคน จ่อยมาแล้ว หอยแครงจ่อยมาแล้ว
กินยังกินยังเด้
อืม ติดตำ
ป้าเป็นจะแสบแท้
อืม มามามา มาแต่ไส
มาแต่พุ่น
มาแต่ยังเลาะ
หลงสวน
อืม มามากินตำเดียว อืม
เป็นจะแสบเนาะ
อืม แซ่บ สุดยอดเลย นั่งนั่งนั่งเลยเหรออืม อืม
ป้า ป้าตำหอยแครงอีก
แนวมันแล้ว
เป็นจะแซ่บเนาะ
อืมอยู่บ้านเฮาบ่ได้กินได้
ลองกินมันก่อน อืม แซ่บแซ่บ
เป็นได้แซ่บบ่
แซ่บ
อืม แซ่บแล้วกินหลายๆ
เนี่ยมันหวานเนาะ
อืม เบียร์เนี่ยเอาบ่ เบียร์ลาว เบียร์ลาวบ้านเฮา ปลาโคตรคักเลย มีเบลล่าพร้อม อืม ได้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ อืม
เอาบ่วงมันบ่แซ่บใจมือโลด ยุบยุบ อืมเผ็ด ดื่มน้ำก่อน
อืม แซ่บแล้วแนวนี้
หอยมันจ่อยแล้วเนาะ
หอยมันบ่สดแล้ว อืม
อยู่บ้านเฮาบ่ได้กินง่ายๆนะ เพราะว่า พวกหอยแครงนี่ก็ของแพง อยู่บ้านเฮา อยู่พีทึก สลายมีแต่หอยแครงนะเนี่ย ยังอยู่นี่ หอยแครงทั้งหมด เส้นน้อยเดียวเนาะข้าวปุ้นทุกคนเลย
อืม
ผักมีบ่หลายเนาะ กับมันตำนี่ก็น้ำน้อย หวานอำลำ กินหอยแครงเข้าไปแล้วหวานเนาะ เป็นชีหวานๆหน่อยนึง เสียดายแต่มันหอยแครงบ่ตุย
อื
เอาหอยแครงใส่กระบุง ใส่มือเลย เพราะว่าถนัดถนัดใช้มือ
แคมสวนบรรยากาศดีเนาะ
อืม ดี บรรยากาศยามแลงๆลมพัดเย็นๆ บรรยากาศแบบนี้คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดบ้านบ่
คิดฮอดอยู่ แต่ว่าอยู่นี่มันก็ คือบ้านเราเนาะ
อยู่ป่าอยู่ดง
เหมือนบ้านเราเลย
มันน้อยโพดได้เอามือจก หอยแครง มันบ่ตุย แก้ข้าว
แต่ไปแต่มาเมา
จะบุกินน้ำเนาะ กินน้ำกัน หมดแล้วเช่น หวานที่จอย กินหอยแครงมาได้หวานจะจอย เผ็ด อิ่มโพดเนาะ อืมแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย เอาคำสุดท้าย อืมคำใหญ่ๆเส้น อืม ครับ อืม อืม เอาเนาะทุกคน ก็ ตอนนี้เรากิน หมด เต็มจานหมดสองคนกิน <laughs> นางวุ้นมาตำหลังเรากินก่อน กาคลิปนี้ก็จะได้ปิดเพียงแค่นี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ